สวัสดีครับ วันนี้ผมเองมีโอกาสได้พาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดินทางทางทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ห่างจากตัวเมืองไปประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเจอวัดวัดหนึ่งนะฮะ ที่มีความสวยงามแล้วก็ มีความเป็นล้านนาสูงนะฮะ ชื่อว่าวัดต้นเกว๋นนะครับ หรือว่า วัดอินทราวาสนะครับ อยู่ในตำบลหนองควายนะครับอำเภอหางดง ซึ่งห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ เป็นวัดที่มีความสวยงามเก่าแก่ของเชียงใหม่นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของวัดนี้ก็คือ มีศาลาจตุรมุขนะครับ ซึ่งพบเพียงหลังเดียวของภาคเหนือนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบทางศิลปกรรมล้านนาที่มีคุณค่า แล้วก็ยังมีความสมบูรณ์นะฮะ ซึ่ง สมาคมสถาปนิกของ ประเทศสยามเราเนี่ยฮะ ประกาศให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นนะครับ เมื่อปี 2532 นะครับ และเป็นสถาปัตยกรรม ของวัดต้นเกว๋นนี่เองนะฮะ ได้ เป็นแรงบันดาลใจนะฮะให้สถาปนิกนะฮะใช้เป็นต้นแบบในการออกแบบ หอคำหลวงนะครับ ที่อยู่ อุทยานแห่งชาติ ราชพฤกษ์นั่นเองนะครับ ซึ่งความสวยงามนะครับก็จะเป็นลักษณะของศิลปะทาง ล้านนานะครับ ในลักษณะของอาคารนะครับ มีการใช้ลิ่มนะฮะ ก็คือไม่ใช้ตะปูนะฮะ วันนี้มีโอกาสนะครับได้พา ชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาชมนะฮะความสวยงามตรงนี้นะครับ ซึ่งชาวต่างชาติเองนะครับก็ รู้สึกทึ่งแล้วก็ชอบในความ เป็นล้านนาของทางภาคเหนือเรานะครับ ก็ให้ความสนใจนะฮะผมเองก็เป็น คนหนึ่งนะฮะที่มีโอกาสได้พาเขามาดูนะครับว่า ในศิลปะของล้านนาเนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะเขาก็ได้ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ มีการบันทึกภาพแล้วก็สอบถาม มากมายหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ทาง ตัวผมเองนะฮะก็มีโอกาสได้ พาเขาไปดูนะฮะในลักษณะก็ ลายกนกต่างๆนะฮะหรือว่า ลายไทยต่างๆนะครับที่ใช้ สร้างขึ้นมานะฮะแล้วก็ประดับนะครับในตัวของ อาคารหรือว่าในตัวของหอพระธรรมตรงนี้นะครับ ก็ ใช้เวลานะครับระดับหนึ่งนะครับในการที่ พาเขา เดินทางนะฮะดูรอบๆวัดนะฮะแล้วก็อธิบายนะครับว่า ต้นไม้แต่ละชนิดนะฮะ ที่ใช้ปลูกในบริเวณรอบๆวัดเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ คำว่าวัดนะฮะเกี่ยวข้องกับ ฆราวาสอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นคำถามที่ชาวต่างชาติยังไม่ทราบนะครับว่า ธรรมเนียมหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกับ วัดของ พี่น้องชาวภาคเหนือเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ ต้นตาลอะไรพวกนี้นะฮะที่เขา ไม่ค่อยรู้จักนะฮะแล้วก็ ต้นหมากนะฮะทำไมต้องกินหมากอะไรประเภทนี้นะครับ ก็มีคำถามมากมายนะฮะที่เราก็ ต้องอธิบายให้เขานะฮะแล้วก็ให้เขาได้รับรู้นะครับถึงวัฒนธรรมที่เป็นไทยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเป็น ไทยล้านนาของเรานะครับ ก็ใช้เวลา ระยะหนึ่งนะครับในการที่ พานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รู้จักวัฒนธรรมของเรานะฮะ แล้วก็ศิลปะ นะฮะแล้วก็รวมถึงอาหารด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้พาเขานะฮะไปรับประทานอาหารที่เป็นอาหารทางเหนือเรานะครับก็คือ แกงฮังเลนะฮะแล้วก็ข้าวซอยอะไรประเภทนี้นะครับ ซึ่งชาวต่างชาตินะฮะ มีความรู้สึกว่าชอบแล้วก็ ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็อาหารของเรานะฮะเป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงของการ เดินทางหรือว่าการถ่ายทำนะฮะมีโอกาสได้เจอกับน้องๆนะครับ ที่มาถ่ายภาพนะครับบริเวณวัดนะซึ่งตัววัดเองนะ ได้ใช้ถ่ายทำละครนะฮะหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่ง ละครแต่ละเรื่องนะฮะก็ เป็นที่ นิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆท่านอยู่นะฮะก็มีโอกาสได้เจอกับน้องๆนะฮะที่เป็นนางแบบนะฮะ ก็ได้มาถ่ายทำนะฮะแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งต่างๆนะครับ ก็เป็น ที่สะดุดตาของนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็มีคำถามว่าเอ๊ะ ถ่ายทำแมกกาซีนอะไรหรือเปล่านะฮะก็บอกว่าเป็นการถ่ายทำอัลบั้มที่เอาเก็บไว้นะฮะซึ่งเป็น น้องคนทางภาคเหนือนั่นเองนะครับ ก็ได้เอาตัวอย่างภาพมาให้ดูนะก็ต้องขอบคุณน้องนางแบบนะครับ ที่มีโอกาสได้ นำภาพสวยๆนะครับมาฝากนะฮะที่วัดต้นเกว๋นนะครับหรือว่าท่านใดมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาแวะนะครับ ที่วัดต้นเกว๋นนะครับหรือวัดอินทราวาสนั่นเองนะครับ